หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีส่วนสำคัญต่อการชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ของคุณนะคะ เราค่อนข้างที่จะโฟกัสกับการที่จะทำอะไรในหลายๆอย่าง เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจ เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหัวใจว่าฉันจะต้องก้าวผ่านเรื่องต่างๆไปได้ ฉันจะต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้นะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้เรานั้นเป็นตัวกระตุ้นให้เรานั้นต้องตัดสินใจที่เรานั้นจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากควบคุมเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ได้ค่ะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีมากๆของเดือนนี้นะคะเพราะสิ่งที่เรานั้นจะต้องผ่านไปค่ะ สิ่งที่เราต้องเผชิญนั่นคือปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าเข้ามา เราเริ่มรู้สึกว่าการที่เราจะปล่อยเรื่องราวต่างๆให้มันเป็นไปนั้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ เราจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ฉันจะไม่อยู่นิ่ง ฉันจะไม่ยอมให้สถานการณ์ควบคุมเรา วันนี้เราจะเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์และแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ และมีวิธีใดที่เรานั้นจะแก้ไขปัญหานี้ไปได้ นั่นคือการที่เรานั้นจะต้องอยู่กับตัวเองค่ะ เราจะต้องรู้ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงเรื่องราวต่างๆที่ส่งเข้ามาให้เรานั้นได้พัฒนาตัวเอง รู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรและเราจะไปถึงจุดหมายได้อย่างไร เพียงแค่เรานั้นมุ่งมั่นยืนหยัดในสิ่งที่เราเป็นค่ะ ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาก็แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้ ถ้าหากว่าเราโฟกัสที่เป้าหมายอย่างชัดเจน และเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆอะไรที่เข้ามา เราจะผ่านเรื่องราวต่างๆนั้นไปได้ด้วยตัวของเรา ด้วยความนิ่งสงบ แต่เข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง เพียงแค่นี้ค่ะ ทุกคนจะผ่านทุกอย่างไปได้ ทุกคนจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ และจะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ถ้าหากว่าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่แล้ว แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ และเป็นตัวของตัวเอง ไม่ไหวติงกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ ปัญหามีเอาไว้แก้ไขนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ลุยต่อไปค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณอย่างแน่นอน ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆกำลังแก้ไขปัญหาเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปให้นัทฟังหน่อยนะ